งั้นเรามาเริ่มกันที่ราศีมังกรกัน
อืม
มา
ชาวมังกรแอบเปิดไพ่มาแล้วค่ะ เอาเรื่องแรกเลย การเงินใช่ไหม
การเงินค่ะ
การเงินเนี่ยดีนะ เพราะว่าได้ไพ่ The Star
อา The Star
ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรครึ่งปีหลังเนี่ย การเงินคือดีมากคือ
ค่ะ อืม
ต้องเรียกว่ามีกินมีใช้ไปเรื่อยๆเออมีกินมีใช้
มี มีกินมีใช้ไปอา
คือไม่ลำบากเลย การเงินดีค่ะ
ค่ะ
แต่แอบพูดนิดนึง
อ้าว
อยากให้ดูแลสุขภาพหน่อย
อา
คือต้องเรียกว่าการเงินเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าสุขภาพเราดีเนี่ย มันจะมีออร่า แล้วการเงินมันก็จะเหมือนมันดึงดูดอะดึงดูดใช่
อืม มันดึงดูดเงินเออ โอเค
อะ ดูแลตัวเองเยอะๆอืม
ใช่ ก็อย่าลืม อย่าละเลยสุขภาพนะคะ
ใช่ๆ
ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ แล้วการงานล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง?
การงานเนี่ยได้ไพ่หนึ่งดาบ
ค่ะ
จริงๆชาวราศีมังกรเนี่ยต้องบอกว่าการงาน อ่ะ จะบอกว่าจะมีเรื่องใหญ่ต้องตัดสินใจ เช่น บางคนอาจจะเลือกเปลี่ยนงานไหม
อืม
บางคนอาจจะเลือกที่จะออกไปทำธุรกิจตัวเอง หรือบางคนอาจจะมี
อืม
งาน งานใหญ่อะแบบว่า
งานใหญ
อะ ยกตัวอ่ย่างเช่น อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบ ต้องบอกว่าครึ่งปีหลังเนี่ย
อืม
ชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป็นเรื่องของอะไรที่มันยิ่งใหญ่การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่
อืม
ดังนั้นนะคะ
อืม
ครึ่งปีหลังตั้งสติให้ดี แล้วจะผ่านไปได้
อืม ก็คือก่อนที่จะเลือกตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งระวังกันสักหน่อย
อืม ใช่
คิดเยอะ
ใช่
ๆ สักหน่อยอืม
ใช่ใช่
แล้วความรักล่ะคะ เป็นยังไงบ้างช่วงครึ่งปีหลัง?
อุ๊ย ตายแล้ว ความรักเนี่ยได้ไพ่เจ็ดไม้ ต้องบอกตรงๆว่าความรักได้แอบ
ค่ะ
survival นิดนึง
อ้าว Survival
เอ้ย survival นิดนึง คือต้องพูดอย่างนี้
เออ
คนโสดมีเกณฑ์จะไปชอบคนที่เสน่ห์แรงมาก แล้วคู่แข่งเราเยอะมาก
อา
แต่ใดๆก็ช่างนะคะ เจ็ดไม้มันคือการฝ่าฟันเพื่อได้มา ดังนั้นอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร
อืม อืม
ถึงเวลาที่เราจะต้องลงสนามแล้วเออ
ลงสนามด้วยความสง่า <chuckles>
ต้องลงสนาม ใช่
ใช่ใช้คำนี้เลย
แล้วก็ถ้าเป็นคนมีคู่เนี่ย
ค่ะ
จริงๆคนมีคู่อะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าต้องระวังเรื่องการแบบงองแงงไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่
อืม อา
คือมันก็เป็นสีสันชีวิตเนาะเออใช่
สีสันอา ใช่อย่า อย่าไปคิดว่าแบบ อุ๊ย <tsk> ทะเลาะกันจุกจิกจังเลยก็ค่อย
ใช่ ใช่แล้วอ่ะค่อยๆคุย
ๆ ปรับกันบางทีมัน มันเป็นเรื่องของดวงด้วยเนาะแล้วก็
ใช่ๆ
อะคนโสดก็คือสู้หน่อย
เออต้องลงสนามนิดนึง
สู้หน่อยลงสนามด้วยความสง่านิดหนึ่งอาโอเคค่ะอา
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปโชคลาภค่ะ เป็นยังไงบ้าง?
โชคลาภด้วยไพ่สี่ไม้
อา สี่ไม้ค่ะ
สี่ไม้ต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโชค แล้วก็ไม่ใช่โชคแบบกระจิบกระจ้อยนะ
อืม อา
มันก็จะเป็นโชคเราประมาณนึงเลย บางคนก็อาจจะถูกแบบว่ารางวัลที่
อืม
สาม สี่ ห้าเออ
สาม สี่ห้า อา
หรือบางคนอาจจะถูกหลายใบ ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นช่วงครึ่งปีหลังที่มีโชค
อา อา แล้ว แล้ววิธีการเล่นคือสามารถเล่นได้ทุกเดือนเลยไหมคะ หรือว่า
จริงๆวิธีการเล่นเนี่ย เราจะมีโชคจริงๆอ่ะ คือเดือนสิงหากับเดือนธันวา
อา
อืม เป็นเดือนธาตุไฟค่ะ สองเดือนนี้นะหลักๆใช่
ส เดือนธาตุไฟ ถ้าถ้ายังไงก็ ถ้าอยากจะลงทุนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ย ก็เป็นสอง
อืม
เดือนนี้ แล้วก็แนะนำเลยค่ะสำหรับชาวราศีมังกร
ใช่แล้ว
อะ โอเค อันนี้ก็ อะ พี่ซินโฟกัสเรื่องอะไรดีคะสำหรับชาวราศีมังกร?
อืม จริงๆอะต้องบอกว่าอยากให้โฟกัสเรื่องงานเพราะว่างานจะมีอิทธิพลกับเรามากๆ
อา
เรื่องเงินเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
อืม
แค่เราดูแลสุขภาพค่ะ
อืม
หลักๆคือเรื่องงาน
เรื่องงานอา
เออแต่ว่าถ้าใครอยากเรื่องรักก็ ก็ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็พกความมั่นใจทุกอย่างก็จะดี
เออ อาใช่เพราะว่าสุขภาพมันก็เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้แบบออราดึง่ดูดคน
ใช
ออราดึงดูดเงิน
ใช่
เผลอ ๆ ดึงดูดโชคลาภด้วยใช่ไหมอา
จริง
โอเคค่ะ
อืม